สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านยิ้มหน้าวัดหาดใหญ่ในนะคะ จะมาให้ดูตัวอย่างงานที่ลูกค้าสั่งอะค่ะ เป็นเดี๋ยวเกริ่นนิดนึงร้านยิ้มเป็นเอ่อเรารับจัดสังฆทานแล้วก็ขายชะลอมคู่กันไปด้วยนะคะ ส่วนงานชิ้นนี้เป็นงานที่เอ่อ ลูกค้าสั่งให้กับผู้สูงอายุเป็นชะลอมของขวัญ ทางร้านจะใช้ชะลอมปิ่นโตสี่เหลี่ยมลายฉลุ ขนาด แปด นิ้ว ลูกค้าเป็นคนเลือกริบบิ้นโทนสีทองนะคะ เพราะฉะนั้นออพอจัดเป็นชะลอมของขวัญเนี่ย ปกติริบบิ้นสีทองเนี่ย ทางร้านมักจะนิยมจัดเป็นสังฆทาน แต่ว่าครั้งนี้ลูกค้าต้องการให้จัดเป็นชะลอมของขวัญ เพราะฉะนั้นเลยต้องทำให้เขาออกดูโทนหวานนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ โดยใช้ดอกกุหลาบเข้ามาแต่งนิดนึง แล้วคาดด้วยสีทอง นะคะ เพื่อให้เขาดูเป็นชะลอมของขวัญ เพิ่มความหวานหน่อยนึง แล้วก็ทำการ์ดด้วย การ์ดนี้ก็จะทำธีมให้เข้ากับโทนริบบิ้นนะคะ ก็คือขาว ขาวทอง นะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะการ์ด การ์ดนี้ทางร้านก็จะทำเองนะคะ เป็นการ์ดทำมือค่ะ เราจะแต่งว่าการ์ดจะทำรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับสีของโทนริบบิ้นนะคะ เห็นไหมคะ จะตกแต่งเพิ่มด้วยกุหลาบน่ารักน่ารักกุหลาบกระดาษอะค่ะ แล้วก็คาดเส้นสีทองด้วย ด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ หมุนให้ดูนะคะ อันนี้จะออกแนวผู้ใหญ่แต่ก็ต้องแต่งให้โดนดูสุภาพนิดนึงอะค่ะ ดูให้ดู อืม โอเค